รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์อาจารย์กิจการช่วยชูวงศ์อาจารย์เป็นนักอ่านหนังสือที่เป็นเชิงปรัชญาที่มีความสำคัญและอาจารย์ก็มีลูกสาว2 คน อาจารย์ใช้หนังสือให้แนวในการเลี้ยงดูลูกในขณะเดียวกันวันนี้อาจารย์จะพูดว่าบางทีอาจารย์ก็ใช้หนังสือเนี่ย เลี้ยงลูกได้ด้วยดูนะคะว่าหนังสือที่อาจารย์จะเลือกมาสำหรับ ให้ช่วยดูแลเลี้ยงลูกในความคิดต่างๆเนี่ยอาจารย์เลือกหนังสืออะไรคะ
อาจารย์สายฤดีถามผมว่าหนังสือที่ผมชอบเล่มไหนทำให้ผม ดูแลเด็กๆได้ดี ผมหยิบ ตากรุ้งเรืองพโยมของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มา มีตอนหนึ่งถามว่าความรู้คืออะไร สำหรับปราชญ์ ตอบว่าความรู้คือประทีปประเทืองแดน ถามว่าชาวนาความรู้คืออะไร คือคุมข้าวเปลือกขึ้นราคาแต่ข้าวสารคนรู้มากพ่อค้ารัฐบาลเจ้าที่ดินกินอานไม่ลงแรงถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะเลือกหนังสือขึ้นมาเพื่อที่จะให้หนังสือช่วยให้เราดูแลเด็กๆได้ดีขึ้นให้เลือกเล่มที่ตัวเองรัก ในหนังสือทุกเล่มมีมากกว่า1หน้า2หน้า3หน้าเราเลือกเล่มที่ตัวเองรักแล้วก็เอามันวางลงระหว่างลูกกับเรา เปิดอ่านบางหน้าที่เราชอบบางหน้าเขาอาจจะไม่ชอบ แต่ในหน้าที่เขาชอบเขาก็จะเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้น เริ่มจากหนังสือที่เรารัก บางครั้งเราจะได้ยืมหนังสือที่ลูกรักแล้วลองอ่านดูว่าเขาอ่านอะไร ถ้าถามว่า ต้องเอาทุกเรื่องไหมที่ในหนังสือออกมา ผมคิดว่าทุกคนรู้คำตอบว่าอันที่หนึ่งเราทุกเรื่องไม่ได้แน่ๆอันที่สองไม่ใช่ทุกเรื่อง ที่จะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นดังนั้นบางครั้งแค่บางเรื่องอาจจะพอ บางเรื่องอาจจะเกินพอคือทำให้เราเข้าใจความดีความงามความจริงมากขึ้นผ่านเรื่องในหน้ากระดาษนี้เอง
คุณพ่อคุณแม่จะอ่านให้เด็กฟัง หรือจะให้เด็กเลือกตอนที่ชอบและอ่านให้พ่อแม่ฟัง เลือกหนังสือที่เด็กชอบมาอ่านให้ฟัง ทำให้เรารู้ได้ทั้งตัวเรา รู้ได้ทั้งตัวลูก มีอะไรหลายอย่างที่หนังสือใช้เป็นสื่อในการที่จะสื่อสารระหว่างพ่อแม่กับลูกได้ ในบ้านของเราได้มองเห็นอานุภาพอย่างนั้นในหนังสือเล่มไหนแล้วหรือยังคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง